สวัสดีครับ วันนี้เรามา รีวิวตอดไก่นะครับ ตอนนี้เป็นแบบสองรูนะครับ แบบบางเป็น เป่าเสียงตัวเมียนะครับ ไก่ตัวผู้อยู่ตรงโน้นนะครับ สองตัวดูมันจะวิ่งมาหรือเปล่านะครับ แบบ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับ ผลงานตัวนี้ครับ อันนี้แบบสองรูนะครับ แบบหนึ่งรูก็ทำได้เหมือนกันนะครับ สนใจสั่งได้นะครับผมเบอร์โทรตามด้านล่างเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมอันละเจ็ดสิบบาทครับ